Dead man walking.
Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, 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 rolling.
อ่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ B Serious Gamer ที วี ครับ กับช่วง Serious Cast Gaming นะฮะ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกม Sleeping Dog กันนะครับ ก็วันนี้ก็มี สาม ดี แอล ซี นะฮะ ก็วันนี้ Main Story ผมเคย cast ไปแล้ว Year of อ่า Main Story ก็คือเกี่ยวกับอ่าเหวยเชนนี่แหละครับ เป็นเราก็เล่นเป็นเหวยเชนอะไรไปนะ ก็ตามเรื่องอะไรเงี้ยครับ ส่วน Year of the Snake เราจะเล่นเป็นตำรวจแบบเต็มตัวนะฮะ คอยไล่จับผู้ร้ายอะไรอย่างงี้นะ ส่วนใน Main North Point นี่ก็จะฆ่าผี ผีซอมบี้ ผีดิบนะฮะ ผีจีนอย่างเงี้ย อ่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Nightmare in North Point กันนะครับ ก็ตอนนี้ช่วงที่ผมอัดก็เวลาตีหนึ่งครึ่ง อ่า โอเคครับ เปิดซิงกันสดๆเลยฮะ ไม่เคย ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยฮะ ก็โอเค New game อ่ะ อ่า yes โอเคครับ ก็อันนี้ก็เกี่ยวกับผีนะอ่ะ ครับสำหรับ Sleeping Dog นะฮะ ก็เกมของค่าย United Front นะ ก็บู๊สนั่นหันแหลกอยู่ อ่านะ โอเคครับ ก็รอมันโหลดไป เวลาตีหนึ่งครึ่งแล้ว เสียงผมก็หาย หาย เสียงหายละ อืม โหลดเร็วๆดิอยากเล่น ช้าจังวะ เร็วๆเร็วๆเร็วๆอ่า มาแล้วครับ
Jiangxi, terror of the Far East,
อะไรวะ
tormented in the underworld for thousands of years,
สาว สั้น โลก อะไรวะ เนี่ย
feeding on nothing but their hatred, their bitterness, planning their revenge.
วินเอา
When the gates of hell open,
เมื่อเมื่อประตูนรกเปิดขึ้น
the Jiangxi come forth,
อ่าฮ่องกงอะไรวะ
an undead army at their back and all of Hong Kong at their mercy.
เฮ้ยเฮ้ย ก็ ผมก็ปรับกราฟิกเป็นมีเดียม
That was the worst movie of all time.
นะการ์ดจอ ผมก็ กากนะครับ
Who makes up this stuff? Hey, Wei.
เอาไปเคลมอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ใช้การ์ดจอ
Peace.
สำรอง
Don't make fun of the Guangxi.
อ่า เอช ดี หกห้าเจ็ดศูนย์
Night like this,
มั้ง
they might be on their way.
ครับตัวไป เคลมก็
Oh, Uncle Salty has a thing for the supernatural.
ของ Radeon เอ็ก เอฟ เอ็กเจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์
Don't Uncle Salty me.
นะ ฮะก็ เซ็งกันเลยที
This is Hong Kong.
เดียวครับ ตอนนี้ก็ใช้การ์ดจอสำรอง
Magic crawls through this town like maggots with a month-old roadkill.
อันนี้ก็ปรับมีเดียมเล่นนะครับ ปกติก็ปรับไฮอะไรอย่างงี้
Uh, Uncle.
อ่า
Well, you see any walking corpses, you give me a call.
ลืมเปิดซับ ครับฟังไม่รู้เรื่อง อุ้ย แฮ่สวัสดีเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวอืออืมรับเข้าตัวเอานี่ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไปแล้วไปแล้วอ้าวอ้าวกรรม มันคือการลักพาตัวครับ เฮ้ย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  ออกกด spacebar ค้างเพื่อวิ่งครับ เอ้ยจำไม่ได้ อืม ลืมวิธีเล่นแล้วเอ้ย อะไรวะ เอ้ยใจเย็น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  โอเคครับ ก็ไม่ได้เล่นนานครับเลยเมื่อเราผมลบไปก็โหลดใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันเบื่อครับช่วงนี้ไม่มีอะไรเล่นครับเอ้ยใจเย็นไหนวะอะไรวะ เราด้วย อ่าตามกูมา ตามอยู่เนี่ยเอ้ยเจ็บปึ๊บ อืมลบไปลบลบอืมปวดขี้ปวดขี้ห้องน้ำห้องน้ำ ขี้จะแตกแล้วถุยเนี่ยเราต้องรอกันสักหน่อยครับ โอ๊ยถอยไป แม่ก็ frame rate แหลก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 หน่อยครับปรับ medium สงสัยต้องปรับ low เล่นแล้วมั้งเนี่ยกระจอกากทำไงได้กูทางลัด ทางลัดเฮ้ยขี้โกงว่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เอาถ่ายรูปถอยไป แฟนตาซีนะฮะวิ่งไฟลุกเนี่ยเอ้ยถอยลบ โอเคครับ อุ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอุ้ย มึงวาร์ปได้โห มึงทำกับโงกุลเลยเนี่ย อืม รอมาสามสิบปีแล้วสไตล์เอฟแกปเปิลเอ้ยเอ้ยอืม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  อืมอืมอืม อืม อืมโอ้ยโดนตบคลิกขวาเพื่อการบล็อก โอ้ยเอ้ย เออเนี่ย วิ่งไปไหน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  เออเอ้ย อะไรวะเนี่ยสู้กับผีนะปัญญาอ่อนคนเนี่ยมาสู้กับผี อืมอืม อืม อืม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  อืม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  อืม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 บอกบอกทาน อืมอืมอืม น่าจะตาย อืมทำไรทำไรทำไร น่าทำไรกับลองดีกับโอ้โอ้โอ้โหโดนกัดอืมอืมอะไรกัด มากัดมากัด อืมอะไรเนี่ยนี่กระโดด จังกระโดดจัง อืมมา อืมต่อยมั่วทีนี้ อ๋อย อืม ผีก็ผีวะ อืมเฉินหลงเหวยเชนสู้อะไรกับเหวยเหวยเชน เหวยเชนเหวยเชนเหวยเชนต่อยผีได้ก็ถือว่าโหดเมฟ อืมอ๋อเวลาสตาร์ทนะครับให้กด อืมกดกดกด F อ่า อ่า เออจะเป็นการอ่าหมัดดาวเหนือ มีอะไรกัน อันนี้อะไร ของมีตัวหนึ่งนี่ว่ะมา อ้าวอะไรวะ อืมหมัดดาวเหนือหมัดดาวเหนือ โอเคครับ ว่ามาแก
What's going on?
ต้องวิ่งตามใช่ไหม ถูกเพลงเลย ทำไมกูต้องกระโดดโต๊ะด้วยล่ะเออ ถอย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  เอ้ยแหลกแหลกนิดหน่อยครับก็ การ์ดจอไม่ได้เทพ อืม เอาอะไรกับ เอช ดี หกห้าเจ็ดศูนย์หลบไปหลบหลบหลบ ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ ขี้โกงดีกว่ามึงออกบูทอะไรมาเนี่ยฮะบูทอะไรบูทฟ้าเหรอบูทฟ้าเหรอบูทติดปีกเงี้ยฮะอืมอืมทำไมกูต้องกระโดดตามมึงด้วยอุ้ย อะไรอีกวะ อืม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  อืมอืมทำไมต้องมาต่อยกับผีต่อยกับ ผีด้วยต่อยกับ ต่อยกับผีต่อยกับผี เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออมาดาวเหนืออืมอืมอืม อืมอืมอืมเออโอ้ยอืมอืม อืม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  อืม อืมอืม อืมอืมทำไมต่อยไม่โดนต่อยไม่ อืมอุ้ยอืมทาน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  อืมอืมร้อนร้อนร้อนจงร้อนเล่าอืมร้อนแรงร้อนแรง อืมอืมอืมเอ้ยตาโปบเหรอตาโปบ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หมัดดาวเหนืออืมอืม อืมแกน่ะมันตายไปแล้วตายไปแล้ว อ่าต้องไปไหนต่อครับ ต้องไปไหนอ่ะ รับ quest เหรอ ทอ
Have you seen others?
อ่าเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนี้บ้างไหมฉันไม่เห็นเลยแถวนี้มีแต่ร้านส้มตำโอ้จะกินก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่ามันมีแต่ร้านส้มตำไง อ๋อส้มตำก็ส้มตำมาทุย โอเคครับเดี๋ยวผมต้องเปิดซับก่อนนะ มันแปลไม่รู้เรื่องเลยครับ option ครับ อ่า คงจะเป็น Game and Control มั้ง เนี่ยซับไตเติลครับ Cantonese คืออะไรวะ ช่างมันครับ on ครับ on ไว้ก่อนครับอืม โอเคครับ เรียบร้อยครับ มา ถอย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 ไฟอ่า Smiley Cat ครับ อ่า อะไรวะ แมวยิ้ม อ่า ดีเคซี่มึงมันบ้า อ้าวด่ากูบ้า โอเคครับ อะไรอีกวะ จ่ายตลอดหน่อยก็ไม่ได้ จะตาย อืม อืม เอาไป เอาไป ปลาร้า อืม ปลาทู สองเข่ง สองเข่ง สอง สองเข่ง สองเข่ง อืม อะไร นี่ นี่ก็จะ อืม จังเลย จังเลย หมัดดาวเหนือ อืม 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 โอ้ย อืม อืม ตายอะ หนีบ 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 หนีบผี หนีบ โอ้ย จะโดนกัดบ่อยมากเลยครับ หมัดดาวเหนือ โอ้โห เมื่อกี้มันลุกขึ้นมา ทั้งยืนเหรอ ร้อนแรง ร้อนแรง ร้อนแรงเหรอ ร้อนแรงเหรอ หมัดดาวเหนือ ดีไหม โอเค ฮ่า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 ตลกไตฮ่า ปล่อยเธอไป อืม ฉันไม่คิดว่างั้นนะเว้ยเชน ไม่ อืม โอ้ย จุ้งเลยครับ อ่า มันโง่ อ่า มันโง่มาก เล่นสนุกสนุก อ่า อะไรวะ ฮ่าฮ่าขำเยอะนะ อืม สนใจ เรามีที่ที่จะไป อ่า รักษาตัวดีด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าโถยเหี้ย ขำใส่กูอีก อ่าครับ แล้วก็ อ่ะ จบภารกิจแรกนะฮะ อืม ไวเช่นเราครับ รู้สึกจะหน้าโทรมไปเยอะนะฮะ Enter ครับ Retain ทุย Retain ทุย Return อ่ะ อุ้ย เฮ้ย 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 เอ้ย ทำไมเป็นผีวะ ใช่ปะ เอ้ย ผีเผลอไม่สนใจครับ เฮ้ย เมืองนี้มันเป็นผีหมดเลยนี่หว่า อืม เอ้ย จริงเหรอ เนี่ยตา อ้าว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 โง่ เอานี้ก็ต่อย ต่อยอะไร อืม จุ้งเลย จุ้งเลย สนุกสิครับงานนี้ครับ ทั้งเมือง อ้าว ทั้งเมือง อ้าว โอเค โอเค อะไรวะ ต่อไป Golden Coin นะครับ ช่างมันครับ ทั้งเมืองมีแต่คนเป็นผีดิบนะฮะ ก็ ก็จุ้งกันเลยครับ จุ้ง จุ้ง มาไฟ ไฟสนุกเลยครับ งานนี้ครับ อืมอืมต่อยใครก็ได้ครับ ต่อยใครก็ได้ ตำรวจไม่มีครับ อืมอืมมาระบายได้ที่ อ่า ดี แอล ซี นี้นะครับ สำหรับ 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 สำหรับคนที่ อืม คนที่ติด อ้าว อ้าว โอเคครับ ก็ช่างมันครับ สำหรับคนที่แบบเครียดนะครับ อืมเต็มอุ้ยเอาเอาอะไรวะ มา ต่อยละอุ้ย อุ้ย พอพอพอจุงเลยสลายไหม ยัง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  เออไปซะ อืมสำหรับคนที่แบบอ่าอยากระบายนะฮะแบบเล่นในโหมดเนื้อเรื่องปกติแล้วมันไม่หนำใจฮะแบบ ต่อยใครทีก็แบบอืมตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาตำรวจตำรวจจะมาอะไรนักหนาอ๋อนี่ก็นี่ก็อะไรอืมบูทบูทลี นี่ จุงเลยคอหัก นะก็มาระบายใส่ ดี แอล ซี นี้ได้นะก็คือ Nightmare in NorthPoint โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับก็จบคลิปสำหรับ part แรกนะฮะเดี๋ยวถ้าต้องการ part ต่อไปอะไรอย่างงี้แล้ว ว่างๆผมอัดอีกนะฮะก็ อ่า โอเคครับปิดปิดรายการด้วย อ่าชาวล็อกนะฮะร้อนแรงครับก็โอเคครับถ่ายรูปหน่อยฮึเก๊กหล่อโอเคครับมีเอฟเฟกต์ด้วย อ่าก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับชอบหรือยังไงก็แชร์ subscribe อะไรอย่างนี้ด้วยนะ ครับ ใครไม่ดูคลิปผมผมก็ไม่ได้ด่าครับชมหมดทุกคนครับ ชมครับไม่ ไม่ดูก็ไม่ดูครับไม่ดูคนที่ดูก็ขอบคุณ อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ